遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
ลาวาบักบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เองนะ ก็วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Even More Friday Night Funkin' 2.0 เช่นเคยนะครับ แล้วก็เราจะมาเล่นเพลง mod ของ garcello นั่นเองนะ แบบ full week เลยนะครับนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กันก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับนะไป let's go สำหรับ mod garcello นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆตรง original เนาะก็ขยับไปทางซ้าย แบบนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนะ เราจะเล่นเพลงแรกเลยนะครับ เราจะปรับระดับ hard หมดเลยเนาะเราจะไม่ปรับ easy กับ normal หรอกนะครับ
Three, two, one, go!
เบาไปหรือเปล่า
ไม่เห็นยากเลย
คิดมาก ยากไหม
ไม่เท่าไหร่ โม ไม่ได้โม ไม่เท่าไหร่
<laughs> ไม่ได้แหละโอเคครับ จบไปแล้วเพลงแรกนะ ต่อไปเพลงที่2เลยครับ Let's go
Three, two, one, go!
อาจจะเร็วขึ้นนะ เกือบ2นาทีเนี่ย
อยากแบบ อยากเล่นแบด
ตื้อตื้อ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะแรปแรปแรป
ไหวหรือเปล่า
อยู่แล้วสบาย สบายมาก เฮ้ยมีไอสเลดด้วยเมื่อกี้
สงสัยเจ็บคอ
เฮ้ยเอาว่ะโอ้ไหวไหมครับไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ไปมากบอกเลย แค่นี้ทำผมร่วงไม่ได้แล้ว
จ้ะ จบไปแล้วครับสำหรับเพลงที่2นะครับโอ้โหยังชิวๆอยู่ใช่ป่ะ
อยู่สบาย
สบายอยู่ได้เลยปรับ speed แป๊บหนึ่งเพิ่มความเร็วให้ตัวเองปรับเป็นสักระดับ 1.3 ไงกด E เลยต่อไปเพลงที่3ครับเป็น Release To ท่าอะไรอ่ะ ไอตัว2ตัวที่มันก่อหลังปะ
ใช่
2 นาทีป่ะเพลงนี้
10 นาทีก็ยังไหว
มาดิครับ มันมีด้วยอ่ะ
ไม่มี
มันต้องขยันขนาดไหนวะ ไหวหรือเปล่า
สบายมาก สงสัยจะชนะด้วย
ใช่เหรอ อย่านะ
ไม่รู้
ไม่เอา
ไม่
วายพลาดว่ะ
กดเบอร์
<laughs>
Tight bars, little man.
โอ้
อ่า หลุดแล้วเริ่ม
หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
สติแตก
<laughs> เอาดิเอาดิเอาดิเออ มาเพลงสุดท้าย let's go
3, 2, 1, go!
เฮ้ยมีดาบด้วยว่ะฆาตกรเหรอ
เป็นโมเดล
มูเดอร์ เพลงแม่งสั้นมาก38วินะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ
ด้วยความรวดเร็ว
ใช่ไหมตั้นเพลงนี้ โอ้ยโอ้ย
สบาย
สบายมากเนาะ ใครที่อยากเล่นแบบนี้นะครับ
จบด้วยความรวดเร็ว
ก็ผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับ See you again next time ครับผมเจอกันครับ บ๊ายบายจ้า
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.